ครับโอ้โหใช่เลยใช่เลยอย่าง ให้มันกลิ่นมันหอม สวัสดีครับคุณผู้ชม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 มาเจอกันเแล้วนะครับ หมอเอื้อมเลยคุณผู้ชมอร่อยมากครับสวัสดีครับคุณผู้ชมมาเจอกันเแล้วนะครับผมใน เห็ดลม วันนี้ญาติเอามาให้นะครับผมวันนี้โคราชานจะตำสุดของโคราชานเองนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูเครื่องปรุงก่อนนะครับเครื่องปรุงก็จะมีนี่นะครับผมตัวตึงถั่วเน่าเกลือชูรสนะครับอันนี้ก็โทฟูมะเขือ หอมแดงพริกกระเทียมอันนี้ก็สาระเนเรื่องชาวบ้านและไผ่นะครับผมต้นหอมผักชีนะครับ ตามด้วยเห็ดนะครับผมเดี๋ยวตอนแรกเลยมาเตรียมเครื่องก่อนนะครับครับผมวันนี้ใจเตาถ่านนะครับนี่ใส่ลงไปกระเทียม หอมแดงนะครับผม ตามด้วยพริกพริกไม่ใช่ใส่เยอะนะครับเดี๋ยวกินไม่ได้พอแล้วนะครับผม โคราชานจะหมกก่อนนะครับผม มันจะมีกลิ่นหอมของตองอยู่นะครับ นี่โคราชานก็จะใส่ตองข้าวมิ้นด้วยนะครับผม ข้าวมิ้น นี่มีกลิ่นหอมนะครับผม เอาแบบนี้เอาที่ มันเน่าๆเนี่ยครับมันจะได้มีกลิ่นหอมนะครับผมนี่ ถ้ามันไม่นี่มันไม่อร่อยนะครับผมนี่เอาแบบนี้แหละที่ต้องการนะครับผม นี่ก็เอาไว้ทำเมนูอย่างอื่นนะครับโอ้โหใช่เลยใช่เลยอย่างนี้แหละใช่เลย นี่ ดีหยาดเอามาให้อันนี้มันจะอร่อยนะครับถ้าเราตำโอ้โหเยอะมากเลย ครับผม พอแล้วนะครับวันนี้ทำหมดแล้วผมกินไม่หมด นี่อันนี้เอาไว้ทำเมนูอื่นนะครับ คนชันก็จะเอาตองหมด เอาแบบนี้นะครับผม เดี๋ยวหมัดก่อนหมกแล้วนะครับ โอ้โห นี่เลยนะครับผม ให้มันกลิ่นมันหอมหอม ก่อน โอ้โห แบบนี้นะครับทิ้งไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงครับผม เดี๋ยวมาดูกันนะครับผม โอ้โห ผ่านไปแล้วครึ่งชั่วโมง โอ้กลิ่นหอมมากเลยนะครับโอ้โหโอ้โหตองตองออกแล้ว โอ้กลิ่นหอมตองมากเลยนะครับผมตองข้าวมิ้นกับเห็ดโอ้โหสุดๆสุดๆครับผม เดี๋ยวค่อยหาวิธีเอาออกก่อนนะครับผมตองมันไหม้ครับโอ้ไหม้หมดเลยนะครับ โอ้โหกลิ่นหอมมากเลยนะครับคุณผู้ชมไม่ โอ้โห โอ้โห ได้แล้วนะครับผมนี่ประมาณนี้แหละครับ นี่ ว้าว ไปเจอกันบนโต๊ะนะครับ เอาละครับผม เราเตรียมเครื่องก่อนนะครับนี่ไข่ เพิ่มความหอมนะครับหมูนี้ ความหอม ชัดก็จะได้อร่อยหน่อยนะครับผม นี่สะระเน่ครับ นี่คือสะระเน่เรื่องชาวบ้านนะครับผม ชีนะครับ เอาละครับผมตำเครื่องแล้วนะครับใส่เครื่องลงไปแล้ว ใส่เกลือแล้วนะครับ ตามด้วยผงนัว ให้ละเอียดนะครับ อืม หอมมากเลยครับเดี๋ยวมาดู ก่อนโอ้โหตองไหม้หมดเลย <laughs> นี่โอ้โห กลิ่นหอมมากเลยครับหอมตองขมิ้นก็หอม อือหือคุณผู้ชม ใส่ลงไปเลยนะครับผม เพราะเห็ดนี้ถ้าเอา ที่มันเน่าๆนี่มันจะมีกลิ่นหอมแล้วก็อร่อยนะครับผมโอ้โหอันนี้ไม่นิดหน่อย อืม ถ้าเรา ทำแบบนี้นะครับผมมันไม่ได้ไหม้จนเกินไปนะครับ เอาละทีนี้ก็พอแล้วนะครับผม อืม นี่ก็ใส่นี้แล้วนะครับ นี่เน่า ใส่ลงไปเลย อือหือน้ำลายไหลแล้ว นี่ก็ใส่ผักแล้วนะครับ ของเราก็ใส่ลงไป โอ้โห เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปก็จะเป็นการชิมแล้ว นี่ เอาละครับ ต่อไปจะเป็นการชิมแล้ว นี่ตะเกียบนะครับผม ขออนุญาตใช้มือนะครับ อืม เหมาะอีลำเดือคุณผู้ชม มันมีกลิ่นหอม ของเห็ดลมอยู่แล้ว แล้วก็มาใส่หอมตองขมิ้นเครื่องก็เราคั่วใส่เป็นกระเทียมไปแล้วโอ้เข้ากันดีมากครับยิ่งเรามาใส่นี่ สาระเนเรื่องชาวบ้านนี่โอ้โหสุดๆมากครับมากครับซื้อข้าวเหนียวมาด้วยนะครับผมวันนี้กินกับข้าวเหนียว อืมแซ่บแซ่บแซ่บ คุณผู้ชม อืมเครื่องนี้กินไม่ได้ด้วย อืม กินนะ อืม อืม <laughs> อืม ไม่ค่อยกินอาหารเนาะ อืมอร่อยมากครับ อืม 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 อร่อยอร่อย อืม สำหรับคลิปนี้มานี่แหละครับผู้ชมฝากชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อกำลังใจคนละชาด้วยนะครับสวัสดีครับ